ติดคุกมานานขอใช้ชีวิตก่อน เดี๋ยวค่อยจับผมไปขังใหม่ ไม่ต้องตามจับผมหรอก เปลืองค่าน้ำมันเดี๋ยวผมไปมอบเอง อย่างแรกคือไม่ใช่เรื่องเงินนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ทะเลาะเพราะเรื่องเงิน พี่ถูกรังแกก่อนพี่ถึงเป็นแบบนี้
ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะจากกรณีของตลกชื่อดังนะคะแจ๊สชวนชื่นและก็ภรรยาแจงปุณณสาที่ออกมาแถลงขอตัดขาดบู๊ภูมิพัฒน์น้องชายของแจงนะคะไม่ขอนับญาติกันอีกต่อไปจวกยับนะคะระลานขู่ฆ่าไม่จบหากทั้งสองคนเป็นอะไรไปก็ขอให้รู้ว่าเป็นฝีมือของน้องชายรำไห้สุดแค้นขอโทษสามีญาติพี่น้องทำเสียหายเสียใจที่สุดค่ะ
มันไม่มีใครยอมกันหรอกแต่ผมต้องเงียบ ผมต้องทำงาน ผมต้องหาเงิน ถ้าผมไปปะทะหรือไปนู่นนี่นั่นอะไร มันมีผลกระทบกับงาน แล้วบางทีสิ่งที่เขาไลฟ์ออกมาพูดเนี่ย เหมือนต้องการให้พวกผมเนี่ยเสียชื่อเสียง
เพื่อที่จะไม่มีงาน
อืม
แล้ว
เราก็เลยต้องเงียบ
ใช่
แต่คือเมื่อวานนะมันเงียบไม่ไหวแล้ว มัน มันคนเรามันไม่อยากโดนกระทำแบบย่ำยีบ่อยๆหรอก
นี่คือหนี้การพนัน สิ่งที่เอาหนี้สินมาให้แจงกับที่บ้านใช้เนี่ยเยอะมากนะ แต่แจงก็ทน เพื่อไม่เป็นไรให้โอกาสเขา วันๆอ่ะ แจงกับแจ๊สหาเงินอ่ะเหนื่อยเหนื่อยมาก แต่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย แจงแค่มองว่ามันไม่แฟร์กับแจงเลยอ่ะ กับสิ่งที่เขาออกมาด่าแจง โพสต์ว่าแจงนู่นนี่นั่น ลามมาถึงลูกแจงเนี้ย ขู่ ขู่ ขู่ปืนขู่นู่นขู่นี่ แจงเก็บหลักฐานไว้หมด บางทีคนเราโดนขู่มากๆอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกดีนะ ตอนแรกแจงไขว้เขวนะ แจงรู้สึกว่าแจงประมาท เพราะว่าสามีเราทำงานในที่แจ้ง ลูกเราอีก จนเมื่อวานเนี้ยแจงรู้สึกว่าแจงยอมไม่ได้ละ แจงขอใช้ความเป็นผู้หญิงเนี่ยออกมาสู้เลย ออกมาเลย มาวัดกันว่าจะเอายังไง
คือ อืม คือเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่ไหว มันก็จิตมันหลุดจริงๆ ทั้งผมทั้งแจงเลยจิตหลุดแต่ผมมีสติที่ผมจะพูดจะคุยเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆมันคืออะไร อันไหนมันจริงอันไหนไม่จริง คนเวลาฟังเขาอะคนเชื่อเยอะว่าเป็นเขาเป็นญาติแจง แต่ถ้ามาคุยกันต่อหน้าจริงๆอะเอาจริงๆอะนะคุยกันต่อหน้าแบบแบบเนี้ย คุณได้รู้แน่ว่าจริงๆมันคืออะไร
ที่แจงไม่เอาหลักฐานทุกอย่างเนี้ยออกมาพูดหรือให้ใครเห็นน่ะ เพราะแจงคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว และเราไม่ได้ทำ เราใช้หนี้ให้คุณจริงๆ เสียใจมาก เสียใจจนพูดไม่ออก ทุกคนบอกว่าทำไมแจงไม่ออกมาพูด ทำไมแจงแบบไม่โปรเทคแจ๊ส จริงๆ ทุกคนไม่มีใครรู้เลยว่าในใจเราทำอะไรกันอยู่
เราทำอะไรอยู่ แต่ครั้งเนี้ยมันหนักจริงๆ มันหนักมากๆ แล้วตอนเนี้ยผมก็ส่วนผมเลยนะ แจงก็ส่วนแจงนะ ของผมเนี่ยเรื่องรองเท้า
อืม
ผมโกรธ ตังค์ผมว่าผมจะหามาได้ทุกทุกอย่างอะ
สุดท้ายอยู่คุกได้ประมาณสามเดือน ส่งจดหมายออกมา ว่าขอให้แจงและแม่เนี่ยยอมความ จะทำตัวเป็นคนดี จะขอโทษทุกคน จะเป็นคนดีของสังคม จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน นี่คือหลักฐาน แจงไม่อยากเอาออกมาเปิดเลยนะ มันเหมือนประจานคนในบ้าน แต่แจงก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ครั้งนี้แจงต้องออกมา protect แจง protect แจ็ค protect ครอบครัวที่แจงดูแลอยู่ ไม่ใช่ว่าแจงจะกลัวหดอยู่ในรูหนูอย่างเดียว บอกเลยนะบู๊ กูคนเก่าหายไปแล้วนะ นี่คือคนใหม่นะ
คือตอนนี้เขาหนี อยู่ใครที่เห็นเขาเนี่ย
เขามีหมายจับเรียบร้อย
อืมใครที่เห็นเขาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้เขาหนีไปไหนก็อยากให้ทุกคนได้รู้และช่วยพวกเราหน่อยให้เขามามอบตัว
ก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส
อ่าแล้วก็ล่าสุดอ่า ที่ผมคุยกับเขาทะเลาะกับเขาอยู่นะเพื่อนเขาเนี่ย
เพื่อนๆเขาใน Facebook
มา โพสต์รูปปืน แล้วเขาสั่งให้เพื่อนเขาลบก็ผมก็ขอบอกเหมือนเดิมนะ ถ้าผมเป็นอะไร คือเขาถ้าคุณ คือตอนนี้ผมไม่ยอมผมไม่ยอมจริงๆ ถ้าคุณโซเชียลก็พูดเหมือนเดิมผมก็จะโซเชียลแต่ผมจะไม่ทำก่อนนะแต่ถ้าคุณทำอะไรพวกผมก่อนอ่ะ ก็ตามนั้น
จะมีกี่คนที่มีเงินใช้ มีรถใช้ มีคนใช้หนี้ มีบ้านให้อยู่ ค่าน้ำค่าไฟ มีกี่คน
ไม่พูดไปก็เหมือนล้ำเลิกบุญคุณอะไม่ต้องพูดดีกว่า
ใช่มันไม่ดีไง เราเลยไม่อยากพูด แต่วันนี้มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องขู่ ไม่กลัว เพราะถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็อยู่แต่ในจุดตรงนั้นน่ะ เราผุดออกมาไม่ได้เลย แต่วันนี้จังพร้อมมาก คือแมนแมนคุยกันเลยดีกว่า จะเอายังไงมา มาคุยกัน จริง
เมียผมไม่ได้ผิดอะไรกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครอบครัวไม่มีใครผิดอะไรกับเขาเลยช่วยมาตลอดจากที่แจงเล่าให้ผมฟังนะคุณอ่านมาหาผมว่ามาที่หลังแล้วพูดน้ำลาย คือ เมียผมไม่ได้ผิดอ่ะพวกผมไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ และผมไม่มีจุดอะไรด่างพร้อยกับตัวเขาด้วยแต่ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อ แล้วแต่เลย
แจงอะไม่อยาก ขอบคุณใครเลย แจงอะอยากขอบคุณแจ๊สและขอโทษแจ๊สแค่คนเดียว ไม่ได้ร้องเพราะอะไรนะ ร้องด้วยความแค้น มันแค้นจริงๆ
และก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แจนและก็แจ๊สนะคะแถลงข่าวจบไปได้ไม่นานค่ะ ทางด้านบูนะคะก็ไม่จบจริงๆค่ะไลฟ์สดตอนนึงนะคะบอกความต้องการ ถ้าจะให้มอบตัวยังวนเรื่องเดิมให้ตอบเรื่องแม่มาก่อน ทั้งยังบอกว่าไอ้เรื่องตูไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อีกทั้งนะคะยังพูดถึงตัวเองหน้าตาเฉยอีกว่า ตูติดคุกตูออกจากเรือนจำมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ทั้งยังพูดแต่เรื่องแม่อยู่ไหน ให้ตอบเรื่องแม่ศพแม่อยู่ที่ไหน เมื่อเจอคนมาคอมเมนต์ว่าพูดวนนะคะบูค่ะก็ยังโต้ว่าไม่วนก็มึงไม่เคลียร์ตูก็วนอยู่อย่างนี้ ตูตั้งใจออกมาแฉเรื่องนี้ พวกมึงเนี่ยก็ไปวนว่าตูเนี่ยเลวตูเลวอยู่แล้ว บอกตูเลวตูก็รับว่าตูเลวตูเป็นคนไม่ดี
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องมอบตัวกูมอบอยู่แล้วกูไม่ได้กลัวหรอกคดีอย่างนี้ไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไร กูมากกว่าที่กูไม่ได้รับความยุติธรรม มึงไม่ต้องอะไรอ่ะถ้ามึงอยากให้กูไปมอบตัวมึงพูดเรื่องแม่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูไปมอบตัวเลยสรุปแล้วศพแม่อยู่ที่ไหนพี่สาวคนที่หายสาบสูญอยู่ที่ไหน รบกวนใครที่ดูข่าวแถลงมันรบกวนถามหน่อยถามประเด็นเลยประเด็นแบบหลักเลยสรุปแล้วพี่สาวที่หายสาบสูญอยู่ที่ไหนเรื่องศพแม่อยู่ที่ไหนศพแม่ถูกอยู่ที่ไหนได้ทำบุญศพแม่ไหมได้ได้ทิ้งศพแม่ไว้จริงไหมลองถามให้หน่อยรบกวนนะเนี่ยใครที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยเอาไปถามให้ทีอย่าพยายามหลีกเลี่ยงประเด็นนี้ไอ้เรื่องกูไม่ดีมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วกูติดคุกกูออกจากเรือนจำมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่ามึงดูดีมึงเคลียร์ให้จบเลยศพแม่อยู่ที่ไหน วนก็ไม่วนก็มึงไม่เคลียร์สักทีกูก็วนอยู่อย่างเงี้ย กูตั้งกูตั้งใจออกมาแฉเรื่องนี้ให้คนพูดถึงเรื่องนี้แต่พวกมึงไปวนเรื่องกูกูเลวกูเป็นคนเลวอยู่แล้วก็มึงไม่เคลียร์เรื่องนี้มึงก็ถามมาดิว่าสรุปแล้วพี่สาวคนโตหายสาบสูญไปไหน แล้วศพแม่อยู่ที่ไหนมึงก็ถามมันดิ วน กูไม่วนหรอกกูก็พูดเรื่องเดิมมาเรื่องมันไม่เคลียร์อ่ะ บอกกูเลวกูก็รับว่ากูเลวกูเป็นคนไม่ดี
นอกจากนี้นะคะจะเห็นได้ว่าบูค่ะยังออกมาอัดคลิปแฉแหลกฟาดอีกครั้งนะคะว่าอยากให้คนรู้เท่านั้นเองว่าพวกมึงเนี่ยต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งรบกวนอย่าลืมชี้แจงนะว่าศพแม่เนี่ยอยู่ที่ไหน ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะทาง TOP DARA ค่ะก็ยังคงติดตามต่อไปนะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าบูค่ะจะยังคงออกมาไลฟ์สดใน TikTok อย่างต่อเนื่องและดูท่าทางไม่สลดนะคะบนโดนอายัดบัตรค่ะซึ่งได้ออกมาเผยในช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะว่าติดคุกมานานขอใช้ชีวิตก่อนเดี๋ยวค่อยจับผมไปเข้าคุกใหม่ผมอยู่ได้แต่ขอเที่ยวก่อนแล้วกันไม่ต้องเที่ยวตามจับผมหรอกเปลืองน้ำมันเดี๋ยวผมไปมอบเองรับรองทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยจะรีบกลับไปมอบตัวทันทีแถมยังพูดพาดพิงไปถึงตำรวจทุกคนนะคะว่าขอบคุณที่คอยช่วยเหลือตลอด
เมื่อกี้ใครบอกว่าพี่พี่หมวกไหมพรมอยู่ในไลฟ์สวัสดีนะพี่ผมติดตามอยู่ผมเป็น เอฟ ซี พี่อยู่แต่ว่ายังไงแกล้งมองไม่เห็นผมก่อนนะติดคุกมานานขอใช้ชีวิตก่อนเดี๋ยวค่อยจับผมไปขังใหม่ผมอยู่ได้แต่ขอเที่ยวก่อนแล้วกัน ไม่ต้องตามจับผมหรอกเปลืองค่าน้ำมันเดี๋ยวผมไปมอบเองแล้วก็พี่ตำรวจทุกๆคนด้วยนะขอบคุณมากนะคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดรับรองเดี๋ยวทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยจะรีบกลับไปมอบตัวทันที กูเลยอยากจะกลับไปมอบตัวเลย แม่งยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์เลยตอนนี้หมื่นคน หิวแสงจัดขอบคุณครับ เติมโชว์หน่อยโอ้โห แค่นี้กูก็สี่ห้าหมายแล้วมึงจะให้กูเติมโชว์อีก บูห้าร้อย มึงตั้งฉายากูก็ผิดแล้วกูไม่ใช่โจรห้าร้อยกูโจรสามแสนนะเขาตั้งค่าหัวกูมาเนี่ยค่าตัวกูสองล้านนะนำจับเนี่ย คือกูเป็นเด็กกูก็ขอโทษเป็นคือทุกคนอยากให้จบตอนนั้นอันนั้นเป็นการทะเลาะครั้งแรกกูก็กูก็กราบได้ไม่ใช่ว่ากูเป็นคนไม่มีศีลธรรมกูรู้จากเด็กจากผู้ใหญ่กูขอโทษเป็นพวกมึงคิดเอาแค่นั้นคือที่กูทะเลาะรอบนี้คือมันรอบสามแล้วเข้าใจป่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกูมาด่ากูมาพูดเรื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะกว่าที่พวกมึงคิด ใครที่เขาเข้ามาให้ของขวัญกูมึงอย่าเที่ยวไปตามด่าเขาในหามึงรู้จักแยกแยะบ้าง กูเลวก็ด่ากูคนเดียวพอ ไม่ต้องไปด่าเขาไอ้ห่าเขาคนธรรมดาเขาก็อยากรู้อยากนั่นอยากนี่เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ บางทีเขาอาจจะชอบกูมุมอื่นก็ได้ไม่ใช่เห็นใครชอบกูไม่ชอบไอ้แจ๊สไอ้แจงด่าหมดไอ้ มึงสติดีกันหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อนพอดีเพื่อนโทรตามแล้ว ต่อไปกินข้าวกันขอบคุณมากนะทุกคน คนที่ให้คนที่ให้เข้ามาเข้ามาให้ของขวัญขอบคุณมากๆคนที่เข้ามากดแชร์กดหัวใจแล้วคนที่กดด่าด้วยไอ้คนที่มาพิมพ์ด่ากูอะขอบคุณมาก มันเป็นเครื่องเตือนสติอย่างหนึ่งที่กูจะต้องเลวต่อเพราะพวกมึง
อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เช้าวันนี้นะคะบูค่ะก็คงออกมาไลฟ์สดเช่นเคย พร้อมเผยในคลิปว่า สมมุติถึงเวลาความจริงเนี่ยจะปรากฏ ทุกคนจะเข้าใจว่าพี่เนี่ยต้องการอะไร อย่างแรกไม่ใช่เรื่องเงินนะ เพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเงิน คือพี่นี่ถูกรังแกก่อนพี่เลยเป็นแบบนี้
ถึงเวลาความจริงปรากฏก็ทุกคนจะเข้าใจว่าพี่ต้องการอะไร อย่างแรกคือไม่ใช่เรื่องเงินนะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทะเลาะเพราะเรื่องเงินคือพี่ถูกรังแกก่อนพี่ถึงเป็นแบบนี้สรุปเป็นดาว ติ๊กต็อก เฉยกูงงเลยเป็นเพราะพวกมึงด่ากูมากอ่ะเขาเลยสนใจถ้าพวกมึงไม่ได้ให้ค่ากูเขาคงไม่มาสนใจกูหรอกกูบอกแล้วไม่ใช่กูเข้าทางพวกมึงนะพวกมึงอะเข้าทางกูมึงไม่รู้แต้มกูซะแล้ว ก็ไม่ดูความไม่ได้ดูภูมิใจนะแต่ว่าแอบขำไงเพราะว่า พออยู่สถานการณ์แบบนี้รู้สึกว่าไอ้พวกติ่งฝั่งนู้นคงแบบหมั่นไส้เยอะ
ดูท่าทางเรื่องนี้นะคะจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนั้นนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ